บังเสด็จเด้จังสุดแต่แน่นบัดเฮาสิลงเนี่ย เนี่ย ลงแต่เนี่ยคันพูดบ่พูดไทยสงฆ์ก็สร้างก้อยลงเลย
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยบัดนี้ก็จังค่อย
อ๋อ ลูกจากไปเนาะ
ลูกจาดบ่ดอก เนี่ย
จ้ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
มื้อนี้มาซ้อมรำกันเนาะ
มาซ้อมลำ เทิง
พอดีน้องอุ้ม หมอแคน
โอ
หมอแคนผู้ห้ญิง
โหเบิ่งฝีมือแล้ว
เพิ่นมา เป็นได
ไม่ว่ามันบ่หยอกปานใดแล้ว ว่ามัน คักเติบอยู่
ลายแคนนุ่มนวลเนาะ
ลายแค้นนุ่มนวล
เอาก็เป็นผู้หญิงเนาะลายแคนเขาก็นุ่มนวลตัว ผู้ชายมันก็ต้องแข็งแรงตัว
<laughs> แต่ว่าลูกเล่นลูก ลูกเล่นลูกสลับ น้อยสลับก้อยยังบ่ทันปานใด
จ้ะ
ล่มเด้ล่ม
ลมคาลังเทียกับมันกลับไปน้ำลายอยู่ มันเคยเป่าแต่ลายเด้เพราะว่า แค่นี้มันสิมีส่วนมาก ซุ่มนักศึกษาซุ่มในมข.ซุ่มบางเสียเฮ้ยเก่งไล่เด้
เพราะเขาเรียนโน้ตติ
เขาเรียนโนดเด้ โนดเฮาสู่เขาบ่ได้เด้
อันที่แรกเจ้าได้เรียนโน้ตบ่
บ่
เจ้าเรียนหยัง
ฟังเอา นั่งฟังเอา
<laughs>
ที่แต่ไปเลย
<laughs> มันก็เลยบ่เก่งไวคือเขาเนาะเด็กน้อยสมัยใหม่ก็
แม่น
แต่ว่าก็
เดี๋ยวนี้นี่โอ้ยเขาว่าจะเฮาเป่าไก่เนี่ยเขาเอาไว้แล้วพุ่น เขา
จำเอา
กดปั๊บ เขา
อ๋อ
อัดไว้แล้วเขาไปแจ้วข้าวเดียว ฮอดมือรุ่นมาเขาได้ของเฮาหมดแล้ว นี่เป็นจังซั่น เฮาบ่ได้ดอก
เขาเก่งของเขาเนาะเด็กน้อยมันหัวดี
แต่ว่าพ่อนี่มันเป็นจังซี่ถ้าเป็นพ่อผู้เจียงกว่านี่ พ่อสิเอาแต่ลูกเล่นมันจัดๆเลยเด้ กะว่า เอ๊ะมึงนี่กูบ่เคยไปจักเที่ย มันลูกนี่มันมากเลยวะเห็นไปที่โอ้ช่วงเปียกช่วงเข้าหู ลงมายืนอยู่หั่นละนั่งอยู่หั่นละ
โอ้ฟังเขาแล้ว
ถ้าให้เท่านี้หมดยกลงมาก่อน ฉีดถามฉีด สวฉีด ไหวฉีดหยังเลิศละว่าเถาะ ตบหมอบตอบขาไปหาเลย
มันเฮ็ดจังไดติ
เฮ็ดจังไดลูกนี่พ่ออังสั้นจังซี่ ผมคือจังมวนเขาในหูแต่ง เอ้าก็ลูกนี่เด้เอาเบิ่งเด้อเฮ็ดลมเด้อ เล่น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  เอ้ามันเป็นจังซี่ติ เอาเป่าเบิ่งดู เออนั่นดิได้แล้ว บัดนี้จี้ไว้เด้บัด
อืม
ถ้าได้เป่าแล้วถ้าได้จี้ได้แล้วบ่ลืมเด้
จ้ะ
อืม
พ่อสิฝังไว้หั่นน่ะว่าต่อ
อืม
หันบ่ได้ค่าหัน ปากขีดทองไปจนหอดเฮียนกลับ
อืม
นอนอยู่ก็ยังไปอยู่คืดอยู่
จ้ะ
มึงกูสิหมังมันมื้ออื่นเช้านี่
เออ
ไปอยู่ผู้เดียว มันคนหลายๆบ่ได้หรอก
นำเลย เออ
หนีไปผู้เดียว
อืม
มันจิตสมองมันจิมาโลดท่านว่าเอาได้เดี๋ยวนี้ให้มันได้เดี๋ยวนี้บ่ได้
อืม
พ่อไปหาน้ำข้นบ่ได้เลยแบบ
จ้ะ
ให้ว่าหัวพ่อมันสายแต่ว่าซั่น
มีหยังก็ บอกลูกบอกเต้าเขานำเด็กน้อยเขา
จังว่าเป่าสุดแน่นเป่าใส่ลำจังซี่เนาะ
อ่า
มันก็ คือว่าล่ะเพราะว่าหนึ่ง คุณนายหอมเล่าลำ จัด ลำขาดเด้
จ้ะ
ทำนองเล่าอีกจังหนึ่งอุ้มก็เป็นรุ่นใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้ผาดผลคือพ่อมันจีอยู่กับเล่ามาหลายปีกับผู้อื่นคือกัน
จ้ะ
หันได้พ่อไปเป่านี่เขาจีดีใจรถ
จ้ะ
หมอลำ เพราะว่า เขาหลงกว่าลำกะสร้าง
จ้ะ
พ่อสิส่วนเอารถ ส่วนหมอ อันผู้ใดล่วงหลงหลายตีนพ่อสิเตะขางสิ แหย่เข้าไปเลยแหย่เข้าไปหาไม้เลย
จ้ะ
เออทางไล่แค้นออกไป
ทางไล่แค้นใส่เลย
เออให้หมอลำไป
สิ่ง ให้หมอลำไปคืดก่อน
คิดก่อน
อ๋อ
เออ
คันลำคนนั่นคืดบ่ได้สันลงมาพอจิตสอนทันทีเลย อันเตะออกไปบ่แม่นเตะหยังเด้นั่นเตะให้เจ้าไปคืดก่อนลำที่ยาว
เออ
อุ้ยข่อยว่าเจ้าแม่นหยังเจ้าคือมาเตะข่อยถึงข่อยใจให้เลย
เออ
นี่ไหวพริบเจ้านี่ยังสมัยเก่าอยู่นี่ยังนั่นอันนี้อยู่นี่บ่คิดท่านบ่คิดเกี่ยมท่าน
จ้ะ
อืม
มันต้องเป็นจังซั่น
จ้ะ
บ่แม่นว่า เขาลงไปแล้วแน่นแน่นแต่แน่นแต่แน่นแต่หันเป่าแบบ คือเฮาลำธรรมดามันก็ไปแบบธรรมดาเด้มันต้องมีลูกจัดเด้
จ้ะ
จัง
ลูกบังเสด็จ
บังเสด็จเด้จังสุดแต่แน่นบัดเฮาสิลงเนี่ย เนี่ย ลงแต่เนี่ยหันพูดบ่พูดไทยสงฆ์กะสร้างก้อยลงเลย
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยบัดนี้ก็จังค่อย
อ๋อ ลูกจากแม่นบ่
ลูกจาดบ่ดอก เนี่ย
จ้ะ
พอนำได้นำหมอแค้นบุญเลิศ
อ๋อจ้ะ
อืม
เชี่ยวกันกับพ่อใหญ่สมบัติ บุญเลิศกตาบอดเด้เจียงไปแนวหนึ่งอีกเด้บุญเลิศน่ะ
ห้ย เพิ่นตาบอดเพิ่นก็เก่งเจ้าคือบ่ลองจอตาออกแหน่แต่เจ้าเก่ง
วายห่า โอ้ยแต่ทำยัง
เอ้า เพิ่นบ่มีตาเพิ่นเก่งเนาะหาเจ้าเก่งอีกเด้อ
ว่าอย่าให้น้องจอดเถอะเว้ย
เออ
มันเกิดมาจังซี่แล้วก็ให้มันอยู่จั่งซี้ซะ
เออ
แต่ว่าน้องบ่ได้ว่าน้องเป่าเก่งดอกใหญ่แต่ว่าน้องเคยอัดเทปฟังเจ้าของอยู่
อืม
เขาคือว่ากูเป่าเก่งแต่กูเป่าบ่เก่งบ่ได้หั่นดอก
อืม เออ
มีแต่ผู้อื่นว่า มันลูกเล่นเทิงหัน
อืม
มันเป็นน้ำมือคือกันเด้ เขาลังมือนี่ว่ามันหลับตาลงมันมาโลดเด้อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มมาโลด
อืม
เนี่ย
มองสิว่าไปติ
มองกี่ว่าไปมองกี่ซอกกี่ซอยสั่นใน3งาน4งาน3งานเรียนกันเอาเลยบัด
เออ อืม
มาโลดสิถามหยังบัดนี่คือจังมุกเฮาเล่นเฮาก็เล่นบ่ได้บอกกันเนาะ
จ้ะ
เล่นไผเล่นมันบัดนี้ มันหนึ่งหัวท่านกัน เล่นหน้าฮ้านสดๆกันเลย
จ้ะ
ครับพี่หอมเนี่ย กะว่าผู้นั้นผู้นี้มากันที่ไหมว่าใหญ่ๆมันคือจังผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ที่รับปั๊บอยู่ไสสวน นวดหน้า แบบบ่ได้บอกกันมาเลยนะทุกช็อตที่เล่นมา
จ้ะ
มี แม่หอมนี่ล่ะบ่ได้บอกกันผู้ใดก็บ่ได้บอกกัน
จ้ะ
กำลังคนยัง ฮะอิหยังก่อ ฮะยังตีลูกเธอไว้ ว่าท่า
อืม
นเฮาจะบ่นั่นกันนะ
เออน้องอุ้มสิถามอีหยังพ่อสวน
จ้ะ
ถามบัด
ขอ
อัน
ความรู้ความหยังก็ถาม
เรื่องลมจ้ะพ่อบัดนี้เรื่องลมกับอั่นความยั้งหั้นนะเวลาเป่าใส่หมอลำจั่งซี้นะจ้ะพ่อ คือจั่งเป่าใส่ให้แม่หอมจั่งซี้นะจ้ะเวลาเป่ายั้งความใส่ความลำทางสั้น
เรื่อง
รอ ย่างลมรอแม่นบ่
โอ้อย่างล้มล้อเนี่ย คือ
ตอนนั้นเดินก่อนนี่ล่ะจ้ะมันมีความยั้งบ่จ้ะหรือว่าเราก็ไปนำก่อน
ไปน้ำกวนเลยเด้
อ๋อ จ้ะ
ไปน้ำกวนเลย มันสิมี1 2 3มันสิ
จ้ะ
มองขึ้นมองลงอยู่หั่นล่ะแหม เพราะว่า ก่อนจังหวะของ พี่หอมนี่เราเสียบเด้
จ้ะ
เราเสียงเราก็ จดอยู่แล้วแม่นบ่
จ้ะ
เฮาก็ต้องไล่แค้นเฮาบ่ต้องให้มันรั่ว
จ้ะ
บ่ต้องเลียนลิ้นบ่ต้องเลียไล่นะ
จ้ะ
คือให้มันขาดจดเสียบจึกเสียบจึกนำเราเลย
มันขาดเลยบ่จ้ะ จ้ะ
คือจังเราล่ำอีหยังสุดสะแนนนั่น แบบ สุดสะแนนของเราน่ะนะแบบจังไดล่ะ จักหน่อยนะหัวหน้า
ก่อนเด้
ก่อนสุดสะแนนเฮานี่ล่ะ
เอาละฮานี่ขันการลำนี่ลำมีลายวาดการลำนี่ลำมีลายวาดลำไม่ขาดจงต้นลำโยนแห่งดีว่าจะในแก่นได้พอได้ไปแก่นอ่อนลำแข้งก่อนนี่ก็ได้ลำเล่นเฮ็ดเป็นหรือว่าเจ้าละสิเน้นขันแข็งแนวใดมักแนวใดเชิญลำนำกะละวันนี้วันนี้ไผดีให้จะไปหัดมาลองเมืองเฮืองเฮงละจังได้บาลำเข้าใส่กัน
เนี่ย
อ๋อ
มันก็รออยู่เที่ยเฮาเล่นลูกแค้นยั่งตอนเราให้ปะไกลลำแข่งกันเฮาก็ล่อมันก็ลงจดไปจังซี่นะ
จ้ะ
เฮาก็สะล้อความลำอยู่นะ
จ้ะ
เพราะว่าทำนองลำเรามันบ่คือหมู่แม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
พี่โตฟัง
แม่นจ้ะ
ซุมอื่นสิไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้
จ้ะมันสิเรื่อยๆตกห้องปั๊บๆโลดนะ
เรื่อยๆนี่ไอ้ของเราเต้นดงเต้นดงเนี่ย
จ้ะ
เต้นดงกาเต้นกวนเด้
จ้ะ
เต้นดงเต้นดงเสียบเต้นดงเต้นดงเสียบโลดนะ มันเลยเข้าทางพ่อ
จ้ะ
ซั่นเด้
อืม
แบบที่ว่ามันก็ผู้จังนึงก็ว่ายาก
จ้ะ
หันผู้จังนึงมาเป่าใส่เรา ก็เป่าได้อยู่
จ้ะ
มันบ่เข้ากัน
มันนึงบ่คือพ่อเป่า
จ้ะ
อาจารย์เราลำใส่แขนพ่อแล้วไปลำใส่แขนผู้อื่นบัดนี้มันเราก็สิไปส่งหนึ่งอีกเด้
จ้ะ
อืม
มันบ่จืด
มันสิบ่จัดบ่จัด
มันบ่จัดบ่จืด
จ้ะ
บ่นั่นในใจนะ
อืมแม่น
บ่เสียบในใจนะ ลงบ่คักนะ
จ้ะ
มันแบบลอยๆพุ่นนะ
อืม
แล่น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 จังซี่นะ
จ้ะ
ทางเที่ยเขาก็ลงบ่แล่นแต่บ่ได้มันก็เขาก็ไปนำ ลูกลำเพิ่นบ่ล่ะลูกลำเพิ่นแล้วก็ แต่เป็นลูกเขาจาดทีนึงนะ
จ้ะ
แล้วก็ยืนแต่ทางเดียวหลายก็บ่ต้องบ่ได้เด้ เราต้องไหวพริบเรายืนทางนี้โดนแล้วเขาก็ คอยย้อนอ้อมไปทางพุ่น
อืมจ้ะ
หันเวทีหันจังซี่คือสมัยเก่าเขาก็หันไปย่างไปทางก้นเพิ่นละ หันยืนไม้ลำธรรมดาเฮาอย่างนี้คือมันอยู่ข้างเดียวแม่นบ่ เฮาก็ต้องใส่หัวไปทั้งซ้ายทั้งขวา
จ้ะ
ใส่หัวเอาเอง ไหวพริบเอาเอง
จ้ะ
บ่ต้องยืนอยู่หม้องเก่า ย้อนขาซ้ายแล้วกูก็ย้อนขาขวา เฮ็ดจังไดคนสิหัวแยงดากให้คนเบิ่งคักๆโลด มาต่อแยงแล้วเฮ็ดแล้วก็ คักๆแล้วก็ หนีไปทางอื่นอีก
จ้ะ
ให้มันห้องมาจมมาโลดจังพุ่น
จ้ะ
เฮ็ดน้อยๆที่แรกไหว้ครูนี่เห็นคำจักหน่อยพร้อมงามบัด สองสาม
เป่าเป่าดูแล้วก็เก่ง
ดีเก่งเก่งเป่าดูแต่จี้ตัวบ่ทันได้ย้อนเด้ มื้อนี้บัดเห็นย้อนอยู่
จ้ะ
คือเทียมยืนอยู่ซื่อนะ
อืมอืม
ยืนเที่ยงที่ลี่เห็นเป่ายามใดออก คลิปมายามใดเอิ้นมีตั้งแต่อันเป่ารองเนาะ ครับนั่นบ่เห็นเป่าสุดแต่แน่นลำตอนใส่ลำนักเรียนนะ เลยว่าเอาเพิ่นนี่มันก็ยืนเตียงคักแท้หรือมันจังได
ถ้ามีลูกเล่นจักหน่อยนี่จังเลยแม่นบ่
ซั่นเด้ เฟี้ยวเลย
มันก็แปลกอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะหมอลำหมอแคนผู้หญิงอะ
แม่น แม่นแม่น
มันบ่ค่อยมี
ไอโยนี่บ่มีหยังเด้โย เพียงแต่ว่าเป็นโยธิกาซื่อๆเด้ ว่าเป็นน้ำหมอแคนซื่อเด้ไล่แคนบ่มีจักไล่เด้
จ้ะ
เออเลาเป็นผู้หญิงมันเลยเป็นว่าเออหมอแคนผู้หญิงแม่นบ่ล่ะ
แม่เลยหนุนขึ้นซื่อๆเด้
อืม
ว่าเป็นหมอแคนผู้หญิงผู้เดียวในโลกพุ่นเด้
จ้ะ
บรรลุศิษย์ไม่ไงนั่นบ่ว่าจักเที่ยอีมันเป่าเก่ง <laughs> เดี๋ยวนี้มีไอ้หนึ่งนี่ลูกศิษย์พ่อนี่อยู่โนนสูงนี่
อืม
อีหยง
ผู้หญิงบ่ เอ้ามีอีกติ
ชื่อหยง
ใหญ่ปานใด
ไม่ซ้ำนี่แหละมันอ้วนกว่านี้
โอ้
เป็นคู่แล้ว
ติ
มาหาอยู่เถียงนา
อ๋อ ที่เพิ่นเรียนมขแม่นบ่จ้ะ
แม่น
อ๋อพี่ตันยง
อืม
อาจารย์ยง เป่าเก่ง
<coughs> ติ
ไล่นี่ยอมรับเลยมาหาผม 3 เที่ย
เป่าใส่ลำได้บ่ เป่าเลาเป่าใส่ลำบ่
เป่าใส่ลำเป่าอยู่ แต่ว่าสิบ่ปานใดดอกเรื่องไล่นี่ไปประกวดกันเมื่อนั้น
อืมโอ้
ให้ได้ที่หนึ่งเลย
อืม
เพราะผมเป็นกรรมการเด้
เป่าลายเนาะเป่า
จ้ะ
อาจารย์ละมุด เป็นกรรมการนำ เป็นกรรมการนี่ห้ามเอาลูกน้องไผลูกน้องมัน
อืม
คือเอาตามเนื้อผ้า
เออ
ผู้ใดเกี่ยวลูกน้องไผบ่ได้ ทั้งนี้ก็หลายทั้งนั้นก็หลาย
อืม
เอาตามเนื้อผ้าบักได้ที่หนึ่งมาผู้เดียว เป่าสุดท้ายหมู่ซ้ำแหม
โอ้ ติลูกศิษย์ไผนั่น
บ่มี
<laughs> ซุมื้อนี้ค่าเกรงใจกัน ติเฮ้เฮ้
กำลังว่ามันพูดสุดท้ายนะ
โอ้ มันเป่าดีติบัดนี้
อยู่งานใหม่มันเป่าดีกว่าหมู่ย้อนมันก็ย้อน
อืม
คักขนาดปานนักมวยว่ะ
อืม
ไอ้แขนขาดจดๆเลยแหม
ติ
ซุ่มบักลูกน้องไผลูกน้องไผนี่โอ้ยใส่ชุดผ้าตะลงหยังรูปหล่อ
โอ้
โอ้ยเป่าแค้นนี่โอ้ยผู้สาวเฮ่จนมันก็ใส่ผ้าตะลงคือกันแต่ว่ามันสั่นคือจือคือบักอันคือบักอยู่มอขอนแหม
มันแต่งตัวมาแบบใดบัดนี้หมอนั่น อ๋อ ไผ
คือบักโต้งแหม
อืม
คนคือบักโต้งนี่แหละ <laughs> มาผู้เดียว
อืม
ตัวอยู่บ้านไหนเลยล่ะ ทั้งกุสุมครับว่าซั่น ตัวมากับไผมาผู้เดียวครับเอาคือบ่มีหมู่ติโลก บ่ผมมาสายเดียว เห็นผู้ใดเป่ามันก็ไปพอรอฟัง
อืม
เห็นไปเป่าในห้องน้ำมันก็ไปฟัง
อืม
โอ้เพิ่นนี่ว่ะ
มัน ฉลาดแสวงหา
บ่ได้แท้มามืดเลย
โอ้
จนขึ้นมาเดียวแม่นบ่ล่ะหั่นดอกอาจารย์แม่นบ่แม่นว่ะ
เออ
ถ้างั้นนี่ ว่ามันนี่ล่ะว่าซั่น
เออ
นั่นเด้ แม่นเลย
อืม
แม่นคือกันหั่นดอก
ขาดเลยแม่นบ่
ขาดจดเลย
อืม นี่แหละ
ซุมมันยังค่อยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไป
เออ
โอ้หั่นดอก
นั่นล่ะคัน
เนี่ย
อยากเพิ่มเติมลายแคนลายหยังก็มาหาพ่อก็ได้
เพิ่มเติมแล้วก็ลูกเล่น
จ้ะ
เออ
ลูกเล่นนำหมอลำ มันสิเก่งตะไลเฮาก็ต้องเรียน
แม่นจ้ะ
ให้มันได้
ใส่
เป่าใส่หมอลำได้
หมอลำได้ แบบเพศ พวกละพวกใส่หมอลำนี่มันผู้ไทยสงฆ์นี่ มันก็ บ่คือขอนแก่นเด้
จ้ะ
ผู้ไทยสงฆ์สิยากกว่าขอนแก่น
จ้ะ
คือทำนอง
ก็เร็วกว่านี้แม่นบ่จ้ะพ่อจังหวะนี้หรือว่าก็
มันเกี่ยวมัน
มันเกี่ยว
เป็น
จ้ะ
แต่ว่าไล่แค้นเขานี่สิบ่คำแม่นเว้าอยู่ก็บ่ให้เศร้า
จ้ะก็ไปเรื่อยเรื่อย
ให้ต้อยไปนำแต่เฮาบ่จักกวาดลำเขา
อืม
เฮาสิต้อย
ซอยเว้าซอยเว้า
ซอยเขาเจ้าเว้าซอยไปเฮาก็ต้อยไปนำอยู่จั่งซั้นล่ะ
เออ
จ้ะ
ต้อยไปนำแต่ว่าบ่ใครได้ติดเสียดอก
อ๋อ
หันเป่าพวกมื้อนี้มันจะค่อยขาดนะ
จ้ะ
หันแค้นบ่ดีพอก็ติด <laughs> มันเมื่อยเด้
จ้ะ
อืม
เป่าให้ยายงบนี่ห้วย หมอลำบูไส้หนีแม่บ้านเล่นแล้ว ญาติคักหลาย เราลำเสียบเนาะ
ว้ายลำม่วนคือตาย
มีงบเนาะ
อืม
ไปกินเหล้า
ลำม่วนลำดี
อยู่นอกทงบ่เข้ามาลำเลย
อืม
แม่นไผตีพระเยซูนั่น
<laughs> โอ้ยเนาะ ผู้อื่นเนี่ยดอก
จ้างไปลำเจ็ดลินใหญ่
โอ้
ว่าแต่เราไหวคู่แล้วคนก็เฮ้จนจนนี่เด้
แม่น เออ
บัดเป็นแม่ยิ่ง กินนั่นแม่นผู้ใดล่ะเป่าแช่นงบ สวนพะนะเหือ
อืม
สวนติพะนะ
อืม
พอผมจัดก็ย้ายงบมุพ่อไปเหี่ยวจะเข้ากันเนอะ ปวดกินเหล้าอยู่กลางทุ่งนาพุ่น <laughs> กับมาแจ้นเหล้า
โอ้คักคัก
โอ้ยยายหานี่ก็ลำเสียบคักโพดเว้ย
โอ้ยลำม่วนลำม่วนข่อยมักคือหยัง
คันมื้อใด ว่างมื้อใดเฮาก็ได้พ้อกันดูอีกอยู่ดอก
จ้ะ
พ่อก็สิคอยบอก ลูกนี่ลูกนี่เมื่อกี้ได้ไปนำกันดูอยู่ท่านเป็นลักษณะอยู่จังเสีย
อืม
จ้ะ
มันจะได้ร่วมงานกันเรื่อยๆอยู่
พ่อก็สิได้ต่อยบอก แต่ละเล็กละน้อยสอนไปเรื่อย
เออบอกสอนลูกสอนเต้า
จ้ะ
บอกไปเรื่อย
เออ เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
เรื่องพ่อบ่แพงดอก พ่อเคยเห็นซุ่มอาจารย์เก่งก็พ่อเนี่ยพ่อไปถามเนี่ย คันคนมาถามนี่ต้องมีค่าคู่ค่าค่าย
อืม
เอา ถามซื่อๆนี่บ่ได้ติหัวหน้าอาจารย์ เอาก็ต้องใส่ขันใส่ค่ายก่อนผู้นี้อาจารย์มันเสียพอผู้นี้
อืม เออ
โอ้ยพ่อไปเห็นอย่างนั้นพ่อเอาก็เปลี่ยนจังซี่จะได้แต่บ่เงินนี่หันดอกเอาหันดอก
อืม อืม
อ่ะ500 500หัวหน้าบอกแน่น้อยๆนี่อาจารย์
อืม
จะค่อยบอกให้เด้
โอ้
อยู่ทางอุดร
เนาะ
ถามหน่อยๆบอก300
โอ้ย บอกซื่อๆน่ะ
ห่วย บอกซื่อๆเนี่ย
อืม
อาจารย์บ่บอก แล้วก็เสยทายไง
อืม อืม
โอ้ย หั่นดอก แจ้งโง่ไป
เออ
เรียกแจ้งโง่ไป สิบ่เฒ่าเป็นบ่คนนี่ว่าซั่น
อืม เอ้า
เป่า
ก็สิจั่งซั้นตั่วคันมีหยังก็ ให้ลูกให้เต้าเพิ่นมายามใหม่
แม่นเอาเบอร์โทร
ทีหลังมื้อนี้มันดึกแล้ว
เขียนให้พ่อนะเด้อ
จ้ะได้จ้ะ
ที่เขียนให้พ่อนะ เอาปากกามีปากกาอยู่เด้ มันจะทำแหละเนาะ
เพิ่นบ่แพงดอกพ่อสวน ลายแคนเลาม่วน
ไอ้แก้ม
ลีลาเลาดีเมียเลาก็หลาย
จ้ะ อ๋อ
<laughs> เมียเท่าใดก็เมียจักคน
แต่เมียผู้เดียว
<laughs>
หนังสือ
แม่หอมปิดคลิปให้ผมนะครับ
อ่ะ
อ๋อ
ปิดแต่ก่อน
นี่แม่เบิ่งกล้อง ครับ
อ่ะเป็นอันว่า มื้อนี้ก็ได้หลายอย่าง มายามหมอแคนสวน ได้ถึงความรู้ น้องอุ้ม
จ้ะ
ถามปรึกษาได้บ่เข้าใจพ่อสวนเลาก็บ่แพงเลาก็บอกเบิด อาชีพศิลปินนำกันเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
อันใดพอบอกก็บอกลูกบอกเต้าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น มื้อนี้เราก็มาเทิงได้ม่วน เทิงได้ลำ
ทั้งได้ม่วนทั้งได้ความรู้
เทิงได้เป่าแคนเทิงได้ถามข่าวถามคราวอันนั้นอันนี้กัน สารพัดเนาะ
บ่เคยเห็นกันก็ได้เห็นตัว
บ่เห็นกันอยู่ไกลกันก็ได้เป็นพี่เป็นน้องได้รู้จักกัน
ได้เป็นพี่เป็นน้องกันตัว
มื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้าก็จั่งติดตามกันอีกว่าเราสิไป ถ่ายอยู่ไสมีหมอแคนใดอีกหรือหมอลำไสเราสิพากันไป
ครับ
คลิปหน้าก็จั่งค่อยติดตามกันอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ช่องติดตามช่องน้องอุ้ม สุวิมลหมอแคนผู้หญิง หมอแคนอุ้มสุวิมลจ้า ติดตามเข้าไปเบิ่งไปชม
บ่แม่นน้องอุ้มแอลซิ่งติ
<laughs> แอลซิ่งนะพ่อสวนแอลซิ่ง
<laughs>
แล้วก็ช่องหมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะสองช่องนี้ ไปไสไปนำกัน ถ่ายทำนำกันเฮ็ดนำกันนี่ละเป็นลูกเป็นเต้ากันไปนำกันเรื่อยๆผู้ฟังผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้ออยากเบิ่งผู้ใดอยาก ฟังไผเป่าแคนอยากฟังผู้ใดลำจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกมาเด้อสิจัดให้สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ